สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงามประคำสวยร่ำรวยปราสาทผักกาดหวานข้าวสารหอมงามพร้อมวัฒนธรรม สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทั่วไทยทั่วโลกนะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์เราอยู่ที่ ตลาดนัดราชมงคลนะคะหรือตลาดกรีมอนะคะเพื่อน เอฟ ซี ตลาดผ้าไหมนะคะวันนี้เราเดินตลาดผ้าไหมเรามาเจอช่างไหมกำลัง นั่งมัดหมี่อยู่โอ้ยอะไรจะใจเอาขนาดนั้นเพื่อนๆนี่ เห็นไหมคะ มัดหมี่ให้เราเห็นจะจะกับตาเลยนะคะเพื่อนเสียนี้ เดี๋ยวเราจะไปชมกันได้เราไปจีบร้านมัดหมี่กันนะคะ
หกหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าเก้าสามตัวเนาะ
ไปเลยค่ะ
ศูนย์สองตัว
หาเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี เรามาเจอนี่มาซุ่มมัดใหม่มัดหมี่อยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ ทำไมคะความขยันต้องหอบมามัดทั้งตลาดนัดเลยโอ้ อะไรจะใจเอาขนาดนี้นี่ นี่เขาเขามาจากไหนกันนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดู
ของอำเภอลำดวน
ช่างเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูช่างก่อนโอ้ยสร้างจะได้จังมันแท้เดี๋ยวไปทักทายช่างก่อน เดี๋ยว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  นี่นี่นี่ สวัสดีค่ะ ค่ะทักทาย เอฟ ซี ป้าหน่อย
ค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะ
ช่างมาจากไหนคะ เอ้า
อำเภอลำดวนบ้านธรรมระค่ะ
บ้านทับมะระห้าอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะคะเพื่อน เว้ย
ตำดมตำดม
ตำบลตรำ
เอ้ย
ตำบลตรำดมอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
อำ อ๋ออยู่บ้านทับอะไรนะ
หมู่ห้าทับมะระ
ทับมะระ
หมู่ห้าทับมะระ ตำบลตรำดม อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะคะ แล้ว วันนี้ทำไมได้ยกทั้งโหงมาเลยเนาะวันนี้เนาะ
ออกงานเร่งค่ะงานเร่ง
อันนี้หมู่หกบ้านหนองยาง
อ๋ออันนี้งานเร่งเหรอคะ
งานเร่งงานด่วน
งานเร่งค่ะก็เลย
งานด่วนก็เลยต้อง
ก็เลยต้องมาที่นี่
หอบมาเลยใช่ไหมคะ อันนี้มัดลายอะไรคะ
มันลายประเจจีนค่ะ
กุญแจจีนค่ะ
กุญแจจีน อ๋อเขาบอก
ทรงแบบนี้ค่ะลายแบบนี้ค่ะ
ลายแบบนี้ใช่ไหมอันนี้ลายกุญแจจีนนะคะเพื่อนแล้วก็ ลายตินด้วยต้นสนใช่ไหม
ใช
ใช่
่
อือหือ ลายกุญแจจีนนี่กำลังมาฮิตเลยนะคะ
มาใหม่ค่ะ
อันนี้จะ มาใหม่แล้วก็กำลังเมื่อวานเราเราเห็นอยู่ลายกุญแจจีนสวยมากอันนี้เรามาเห็นเขามัดเลยนะคะอันนี้มีกี่ลำคะยี่
อันนี้ยี่ห้าลำค่ะ
ยี่สิบห้าลำนะคะมัดไหมขาวจะโอบด้วยสีอะไรคะนี่
สีครั่งค่ะย้อมย้อมธรรมชาติจ้ะ
ย้อมธรรมชาติคลั่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มัดสีขาวยี่สิบห้าลำนะคะอันนี้นะคะเพื่อนการมัดหมี่นะคะ นี่โหงมันมีวิธีมัดหมี่นะคะแต่ก่อนเขาจะใช้โหงเป็นโหงไม้เดี๋ยวนี้ทันสมัยขึ้นก็จะเป็นโหงเหล็กนะคะเพื่อนก็พัฒนาขึ้นตามตามลำดับเลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราดูวิธีมัดหมี่ มัดตีนก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มัดตีนก่อน
อันอันนี้ตัวนี้เลยค่ะหนูจะมัดแบบเป็นผ้าพื้นไปเลยค่ะ
อืมมัดเป็น
เชิงเชิงไม่มีแต่เป็นงานออเดอร์เขาสั่งนะคะ
อันนี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้มัดเชิงใช่ไหม
ไม่ได้มัดค่ะ เอาเป็นเนื้อผ้าไปเลยค่ะ
เนื้อผ้าไปเลยใช่ไหมอ๋อโอเคงานผืนนี้ไม่ได้เอาเชิงนะคะเพื่อนเป็นเนื้อผ้าไปเลยนะคะ
ใช่
ลายกุญแจเลยแล้วก็
เป็นเนื้อผ้าไปเลยก็สวยมาก
จะมัดขั้นเฉพาะ เนื้อผ้าเลยเหมือนเราดูเมื่อวานนะคะก็จะเป็นลายกุญแจเนื้อผ้าไปเลยนะคะแต่เราดูเขาจะเป็นกุญแจเล็กอันนี้จะเป็นกุญแจใหญ่ สวยงามมากเลยนะคะเป็นลายที่กำลังมาใหม่นะคะเพื่อนกุญแจจีน
ใช่ค่ะ
ใช่นะคะอันนี้ก็ ช่างก็มามัดให้เห็นเลยนะคะ
ใจจีน
ไม่ใช่กุญแจไหนก็ได้ไทยไขได้หมดนะคะเพื่อน เอฟ ซี <laughs> มาจากไหนก็ได้ไทยไขได้หมดอันนี้ลายอะไรคะนี่ของมาจากหมู่หกใช่ไหม
เจ้าของ คนรับลายอะไรน่ะ
อันนี้อันนี้
ลายเลย
ลาย ลายใหญ่ด้วยนะคะเพื่อนซี เนี่ย มีกี่ลำเนี่ย
เอออันนี้สี่สิบเก้าหลัก
สี่สิบเก้าลำมัดเหมือนกับเรือหงส์เลย เขาจะมัดลายอะไร
ก็กำลังจะเริ่มต้นจะมัดละค่ะ
มัดแล้วนะคะ
มัดลายเอ้ยเต้
อันนี้สี่สิบเก้าลำนะคะ เพื่อนๆ ช่างไม่อยู่นะคะนี้ <laughs>
บ้านโยไปดูเย
นี่เราก็มีโอกาสมาดูนี่นะคะลักษณะโฮงไหมนะคะเขาก็จะค้นนะคะ ค้นแล้วก็ใส่โฮงนะคะ โฮงนี้ก็จะเป็นโฮงเหล็ก แต่ก่อนก็จะเป็นโฮงไม้นะคะแอดแอดมินมัดนี่เป็นโฮงไม้นะคะไม่ได้เป็นโฮงเหล็กอย่างนี้นะคะก็จะเดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้นก็จะเป็นโฮงเหล็กนะคะถ้าความหยาบของโฮงบางเจ้าเขาก็จะเอากระดาษรองนะเห็นไหมคะนี่เพื่อไม่ให้ไหมนี่แตกกุยนะคะอันนี้ก็จะใส่เหล็กแล้วก็จะใส่เป็นท่อความลื่นนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะ
ដែលត្រូវហើយគិតតែលក់ ឲ្យជា ច្រើន
โอเคนะคะ ก็เราแวะมาชมช่างมัดหมี่เดี๋ยวเราก็ไปดูผ้าไหมต่อนะคะเพื่อน เอฟ ซี ให้ช่างมัดหมี่ต่อไปนะ <laughs> เนี่ยก่อนที่จะได้เป็นผ้าไหมอย่าสิไปต่อเขาเด้อพี่น้องผู้ใดซื้อผ้าไหมนั่นอย่าไปต่อเราแห้งหลายกลัวเราสิมัดได้นะคะ มัดแล้วก็เอาไปย้อมนะคะเพื่อน เอฟ ซี เอาไปย้อมเสร็จก็เอาไปทอนะคะ โอ้ยากคักเด้อพี่น้องเด้อนี่ค่ะ
លពើไปសលពើណាគិតតែជូនយាជាច្រើនរណានងទៅវិញតណាច់គិតជាច្រើនបានចេះតែនិយាយ
เดี๋ยวเราดูผ้าไหมต่อนะคะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี
เอ
ค่ะดูช่างมัดหมี่แล้วเราก็ไปดูผ้าไหมต่อนะเพื่อน อีกสักสามนาทีนะเก็บบรรยากาศอีกสามนาทีนะ สวยงามนะคะผ้าไหมสุรินทร์เรานะคะ ผ้าไหมอำเภอลำดวนนะคะอันนี้เรายังไม่ได้ลงคลิปน้องเลยนะคะเพราะว่าคลิปผ้าไหมยาวเราจะถ่ายไว้ลงเรื่อยๆนะคะ นี่สวยๆนะคะ
อันนี้เต่าน้อยนะคะสีธรรมชาติ
นี่ลายเต่าน้อยนะเพื่อนพี่อุ้ยเป็นตาฮาเกตะปูตะปีอยู่บ้านนี้พี่น้อง
ตะปุตะปินะคะเต่าอ้วนๆ
เต่าเพิ่นไหม เนี่ยนะคะ
อมอมในกระเป๋าปรามออยเท่านุประมาณดม
ลายเต่าน้อยนะคะเพื่อน เอฟ ซี <laughs> งามเนาะค่ะพี่น้อง
ปรามออยที่นุ่มมันดมกลาง
เป็นผ้าไหมกิตกอค่ะ ลายเต่าน้อย
อ๋ออย่าเดินมุน
ทางคนติดสุระอยู่เด้อพี่น้องนะคะ ไปไปไปเฮาเฮาเฮาไปต่อนะคะมาตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์รุกล็อกศูนย์สามเก้านะคะร้านกลุ่มบทบาทสตรีทอผ้าไหมบ้านหนองยาง
เยสอาคา
นางสุภัสรากุลรัตน์นะคะ
อายุมาอมปิตัล
นี่นะคะ
เออยืนบานทรงเตส
ค่ะ
คุณทำมายืน
จะหักนะคะ นี่
เออ คือพรามกับเอาเนาะ บอกว่าไงคือพรามมา กิน
เองเอาเบอร์โทรเราไหมล่ะ
เอาเอา
ศูนย์แปดเก้า
มีผ้าโฮสวยๆนะคะ
ลูกไม่ต้องไม่ต้องตัดหรอกไม่ต้อง ไม่ต้องตัดแล้วก็ เย็บ
ก้นกันนี้
ดูได้ค่ะเป็นผ้าโฮลจ้ะ
อันนี้กลุ่มผ้าโฮเลยนะคะนี่
จ้ะผ้าโฮลของตะกู
ผ้าโฮ ของตะกู
จ้ะอำเภอขวาวศรีนครินทร์
ขวาวศรีนรินทร์นะคะอันนี้ผ้าโฮของตะกูนะ
จ้ะ อัตลักษณ์ของ
อัตลักษณ์ของตะกูนะคะ
จ้ะ
พื้นเท่าไหร่คะ
พื้นละสองพันหนึ่งร้อยค่ะ
สองพันหนึ่งร้อยนะคะเพื่อน เอฟ ซี นะคะ
นี่คือราคาส่งนะ
ไม่แพงนะคะราคาส่งอันนี้น้องขายราคาส่งนะคะ อยู่มุมนี้นะคะอยู่ตลาดราชมงเอตลาดราชมงคลอันนี้มาเองนะคะ
ค่ะมาเองค่ะ
ก็มาได้นะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี อันนี้สบู่ผ้าไหมนะคะ ทำจากโปรตีนผ้าไหมนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะถ่ายคลิป นี้เราก็เดินมาโซนผ้าไหมด้านในแล้วนะคะเพื่อนซีก็มาชมบรรยากาศด้านในบ้างนะคะก็ข้างในก็จะเสียงกระทึกครึกโครมกันเลยนะคะแล้วก็มาสู่ผ้าไหมของพี่คนสวยสวัสดีค่ะ ค่ะเป็นไงบ้างเนาะ โอเคเก็บบิลแล้วใช่ไหมคะเฮงๆปังๆนะคะ
ปังปังปังเฮงเฮง
โอเคนะคะ ของด้วยเราก็ให้ชมบรรยากาศข้างในก็จะเป็นร้านผ้าไหมเหมือนกันนะคะแต่ว่าข้างในเสียงดังเราก็จะไม่เดินเข้าไปแล้วนะคะเราก็จะหยุดอยู่ตรงนี้นะคะจบอยู่ที่ตรงร้านผ้าไหมของคุณพี่แกวันนี้นะคะช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะก็พาเดินเที่ยวผ้าไหมตั้งแต่ดูการมัดหมี่ผ้าไหมแล้วก็มาจนดูผ้าไหมสำเร็จนะคะอยู่ตรงนี้นะคะเราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ เข้ามาชมคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้ทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขกันทุกคนนะคะ ขอบคุณเจ้าของร้านเสื้อไหมสวยๆในวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
พูดเก่งจังเลย